สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเมนูเด็ดอีกแล้วนะครับ พอดีมาต่างจังหวัดก็มีไก่บ้านนะครับ ที่ทุ่งนาของยายนะครับ นี่นะครับ ไก่บ้าน2ตัวนะครับ ก็เอามาสับๆๆแบบนี้เลยครับ เราจะเอามาทำเมนู ไก่ใต้น้ำนะครับ นี่เลยครับ เครื่องแกงเราก็โขลกไว้นะครับ โขลกไว้พอหยาบนะครับ ก็มีพริกสดพริกแห้งนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ โขลกพอหยาบนะครับ แล้วก็ นำเครื่องแกงมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ นี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ทุกคน คลุกในหม้อง่ายๆเลยนะครับ ใครอยากใช้มือก็ได้นะครับ เราปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสรสดีนะครับ แล้วก็แป้งนัวนะครับ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงครับทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นี่ครับ แค่นี้กลิ่นก็หอมมากแล้วครับทุกคน โอ้โห เราก็ นี่นะครับ เอาน้ำล้างครกไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราชอบแบบซดน้ำนะครับ เพื่อให้มีรสชาติแบบกลมกล่อมนะครับ แล้วก็จะทำให้ไก่เรานุ่มด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็เทน้ำล้างครกลงไปเลยนะครับ เทลงไปแล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ ส่วนรสชาตินะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ปรุงรสชาติตามชอบได้เลยนะครับ ใครอยากใส่ซอสหอยนางรมเยอะๆก็ ปรุงเพิ่มเอานะครับ นี่นะครับทุกคนกลิ่นหอมมากเลยนะครับ สีสันก็น่ากินนะครับ คราวนี้เราก็จะเอาเข้า นี่นะครับ หม้อนึ่งเรานะครับ ก็จะเรียกว่าหม้อที่ เอาไว้นึ่งข้าวนั่นเองนะครับทุกคน นี่นะครับ หม้อเราล้างแล้วนะครับ พอดีมันสีดำอยู่ทุ่งนานะครับ มันเป็นเตาถ่านมันก็เลยดูไม่ค่อยสวยงามนะครับ แต่ว่าสะอาดสะอ้านนะครับ นี่เลยครับ เติมน้ำไปแล้วก็ตะไคร้สดกับใบมะกรูดนิดหน่อยครับ ทุกคน เร่งกลิ่นให้หอมนะครับ นี่ครับ ตั้งไฟให้ร้อน เอาน้ำใส่เลยครับ พอน้ำเริ่มร้อนนะครับ ทุกคน เราเอามาเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ รีบเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวหม้อไหม้ก่อนนะครับ นี่ครับ น้ำที่2แล้วนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ พอน้ำเริ่มนี่นะครับ เริ่มจะร้อนแล้วเราเปลี่ยนน้ำได้เลยนะครับ แล้วเราก็โรยใบมะกรูดนะครับ กลิ่นมันจะหอมมากเลยนะครับ ทุกคน น้ำสุดท้ายนะครับ หม้อที่3นะครับ นี่นะครับ เริ่มเดือดแล้วเอาออกเลยครับ คราวนี้แหละครับ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไก่ใต้น้ำของเรานั่นเองนะครับ นี่เลยครับ ควันขึ้นหอมขโมงเลยครับ ทุกคน โอ้โห นี่นะครับ มันก็จะมีน้ำคลุกคลิกนะครับ ทุกคน ไก่นี้เป็นไก่บ้านนะครับ ขนาด น่าจะเกือบ1กิโลนะครับ ทุกคน 2ตัวนะครับ จัดมาเลยครับ เครื่องในก็ น่ากินมากเลยครับ ทุกคนนี่
โอเคนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไก่บ้านนะครับ ใต้น้ำของเรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต้องมีเครื่องดื่มเย็นๆครับนี่นะครับ นี่นะครับทุกคนลองชิมน้ำดูก่อนนะครับ นี่ครับ
ไก่ก่อน
เห็นไหมครับ โอเค ไม่เหนียวครับ อันนี้เป็นไก่บ้านนะครับ ไก่ของเราเองนะครับอยู่ทุ่งนายายนะครับ เครื่องในกินไปเยอะแล้วครับเมื่อกี้ นี่นะครับ ฉีกขาดเลยเอาคำนี้เลยครับทุกคนนี่นะครับ ไปครับ